สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่กับโอporcony คนเดิมนะจ๊ะ และเราก็อยู่กันในเกมยันเดเระเช่นเดิมนะคะ โอ๊ยตายแล้วว่าแต่ตรงหน้าจอปอเนี่ยมันคืออะไรคะ โอ๊ยก็ไม่ต้องสงสัยไปหรอกนะคะ ก็คือผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาคือนักเรียนใหม่ค่ะทุกคน และนางก็เป็นสาวที่ค่อนข้างฮอตมากๆเลยนะคะ ก็ดูนี่สิ โอ้โห ผู้ชายเนี่ยมานั่งเฝ้าในห้องน้ำเลยนะคะ และยังไม่พอนะคะทุกคนรุ่นพี่ค่ะ ตั้งแต่ฉันเล่นมานะ ฉันก็ไม่เคยเห็นรุ่นพี่เนี่ยหึงใครเท่าผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ ก็ขอรีวิวตัวเองนิดนึงนะคะ คือเหตุผลนะคะที่ผู้ชายอะนะ มายืนเฝ้าฉันในห้องน้ำเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าฉันเนี่ยสวยฮอตนะคะโอ้ยหน้าตาเธอเนี่ยน่ารักจริงๆด้วยอ่ะ ดูลักษณะแล้วเนี่ย เธอน่าจะชอบคิตตี้นะเนี่ย โอ้ยใช่แล้ว จากที่เราลองดูรอบๆตัวละครนะคะ รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้นะคะ จะชอบคิตตี้ค่ะ นี่เธอเป็นสาวกคิตตี้เหรอเนี่ย ก็ดูนี่สิคะนางนะคะ ติดกิฟเป็นคิตตี้ แล้วก็ใส่ที่ครอบหูนะคะ เป็นคิตตี้ด้วยค่ะ และลองดูดีๆนะคะว่าเสื้อผ้าของนางนะคะ ก็เป็นลายคิตตี้เหมือนกันนะคะ อุ๊ย เหอรองเท้าโคตรน่ารักเลย อยากใส่อยากใส่ เออ เฮ้ย ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวละครในวันนี้เนี่ยน่ารักจริงๆนะคะ นี่แล้วเธอเนี่ยกำลังทำท่าอะไรอยู่เหรอคะ อ๋อ จะบอกว่าเธอเนี่ยกำลังกังวลว่าผู้ชายจะมาแย่งเธอใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้สองคนนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยอ่ะ หา นี่นายก็เอากับเขาด้วยเหรอเนี่ย ว่าแต่นายไม่ได้ชอบโอซานะแล้วเหรอ เออ ทั้งคนนี้แล้วก็รุ่นพี่นะคะ ไม่มีใครชอบโอซานะแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนมาชอบเราแทนแล้วนะคะ โอ้ยถ้าให้เทียบนะคะ ระหว่างตัวละครตัวนี้กับโอซานะเนี่ยยังไงนะคะ โอซานะก็สู้ไม่ได้แน่นอนนะคะทุกคน นี่นาย ฉันว่านายเนี่ยอย่ามายืนรอแบบนี้เลย คือฉันน่ะรู้สึกไม่ค่อยดีเลยแหละ ฉันคิดว่านายอ่ะกลับไปหาโอซานะเถอะนะ ฉันไม่อยากโดนนินทาเลยแหละ เดี๋ยวคนอื่นนะคะจะหาว่าเราเนี่ยมาแย่งแฟนของชาวบ้านนะคะ แต่เปล่าค่ะผู้ชายมาหาเราเองนะคะ นี่ทั้งสองคน ฉันน่ะนะ แค่เข้าห้องน้ำเนี่ยมาขี้เองค่ะ ทำไมจะต้องมายืนเฝ้าอะไรขนาดนี้ด้วยล่ะคะ โอ๊ยตายแล้ว สวยเกินต้านค่ะทุกคน เอางี้แล้วกันนะ เออเธอทั้งสองคนเนี่ยก็รอฉันอยู่ในห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาหาพวกนายน่ะ แล้วก็ขอร้องแหละ อย่าตามฉันมานะ ฉันขอเวลาส่วนตัวซะบ้างแหละ ตอนนี้คือเราก็หลุดจากผู้ชายสามคนนั้นมาแล้วนะคะทุกคน เอาล่ะ แล้วพวกเขาเนี่ยจะรู้บ้างไหมนะว่าฉันเนี่ยรำคาญนะคะ ฉันน่ะนะอยากจะหาผู้ชายที่เอ่มไม่จู้จี้จุกจิกนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะมารีวิวตัวนี้กันนะคะ ไหนมาดูซิว่าเธอน่ะนะมีท่าประจำตัวของตัวเองหรือเปล่า ขอให้มีด้วยเถอะนะคะ มาดูกันจ้า มาค่ะ ไหนลองดูท่านั่งซิพรามอ้าว ก็คือเป็นท่านั่งปกติเลยนะคะ โอเค งั้นไหนลองหัวเราะซิฮ่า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 โอ้ย เท่ากับว่าตัวละครตัวนี้นะคะไม่มีท่าของตัวเองเลยนะคะ นี่แล้วเธอนะมีอาวุธเป็นของตัวเองหรือเปล่าน่ะเออเฮ้อเหมือนจะไม่มีเลยนะคะเนี่ย อยากรู้จังเลยค่ะว่า เอิ่ม อันนี้เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้หรอ มันน่าจะเป็นที่เอาไว้กระโดดเชือกปะ อุ๊ย อย่างนั้นฉันขอลองหน่อยได้ไหมอะ เฮ้ย เอ่อ เดี๋ยว เพื่อนๆ มันคือเชือกเหรอ อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจแล้ว อุ๊ยนาย ฉันขอโทษนะ ให้ตายเถอะทุกคน เราพลั้งมือไป <laughs> ไม่หรอก ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจะมาลองค่ะทุกคน ไอเราก็นึกว่าจะเป็นแบบการสังหารใหม่นะคะ แต่ว่ามันคือการรัดคอค่ะ น่ากลัวมากค่ะ สยองมาก อืม เป้าหมายของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะเล็งแต่ผู้ชายที่หล่อๆนะคะ จะมีใครรู้ไหมคะว่าหน้าตาน่ารักแบบนี้เนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ เป็นคนที่โรคจิตค่ะทุกคน เพราะว่าฉันเนี่ยชอบกำจัดผู้ชายยังไงล่ะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราชอบผู้หญิงนะคะ ไม่ได้ชอบผู้ชายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือผู้ชายยังไงล่ะคะทุกคน เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอะตุ๊กตาเหรอ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน เอาล่ะ สำหรับผู้ชายคนแรกที่เราจะมาทำการสังหารก็คือผู้ชายคนนี้เลยนะคะ นี่ฉันกำลังถือหูฟังอยู่ค่ะ เออ ไม่ให้ดู <laughs> ใครมันจะไปรู้ล่ะคะว่าหูฟังเนี่ยมันจะ เฉือนคนได้นะคะทุกคน หู ดูดิ ฉันว่านะ ตอนเนี้ยหน้าตาของเธออ่ะมันเริ่มแปลกๆกันนะเพื่อน เฮ้ย ผู้ชายกลุ่มนี้ เฮ้ย หู ผู้ชายคนนี้หล่อมากเลยอะ สวัสดีค่ะ นี่นายกำลังจะไปไหนเหรอ นายช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหม ไปปะ โอ้ย เดี๋ยว นี่นายเชื่อฉันได้ยังไงเนี่ย คือแบบว่าเขาตามเรามาได้อย่างง่ายดายเลยนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยหน้าตาสวยขนาดนี้ด้วยนะคะ ก็เลยไม่มีใครกล้าปฏิเสธเราแน่ๆเลยอะ่ะ เข้ามาเลยค่ะ ตามเข้ามาเลยนะคะสุดหล่อ นี่จริงๆแล้วเนี่ยฉันชอบนายนะ เข้าใจไหมฮือ ให้ตายเถอะ หน้าตาก็ดีนะ แต่ว่าโรคจิตอ่ะ <sighs> ทำไมล่ะ ก็ฉันชอบผู้หญิงอ่ะ ฉันผิดตรงไหนเหรอฮะ เพราะว่าเรานะคะ เจ็บมาจากผู้ชายเยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องหัวเราะก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ย สีหน้าของเราเนี่ย มันจะออกเกินไปนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้คือเราก็กลับมาสดใสน่ารักเหมือนเดิมแล้วนะคะ นี่นายสองคนน่ะ คุยเรื่องอะไรกันอยู่หรอ อุ้ยตายแล้วมีคนเจอศพแล้วนะคะ นี่นายตามฉันมาหน่อยได้ไหม เร็วๆเร็วๆตามมาเลย เฮ้ย อย่างว่านะคะ คนสวยเนี่ยทำอะไรก็น่ารักนะคะ มีแต่คนเชื่อใจน่ะ ดูสิ ขนาดว่าเขาเนี่ยไม่ได้รู้จักเราเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็เชื่อใจแล้วก็ตามเรามานะคะ หู นี่นาย ฉันคิดว่านายเนี่ยนะ คงจะชอบเล่นมือถือน่าดูเลยใช่ไหมล่ะ งั้นตามฉันมานี่หน่อยสิ เพราะว่าฉันน่ะก็ชอบเล่นมือถือเหมือนกันน่ะ มันนี่เร็วมานี่ นี่เลยค่ะเอาเป็นห้องนี้แล้วกันนะคะ มามะ มามะ ปิดประตูเลยค่ะทุกคน นายเห็นหูฟังนี่ไหม หูฟังอันนี้เนี่ย เวลาใส่เล่นเกมอะ เสียงโคตรดีเลยเพื่อน สนใจหรือเปล่า นี่แน่ <laughs> คืออะไรอ่ะ คืออะไร เรียบร้อยค่ะ ตัวละครตัวนี้นะคะ เริ่มจะไม่น่ารักแล้วนะเพื่อนฉันรีบกลับไปหาผู้ชายที่อยู่ในห้องน้ำดีกว่า เพราะว่าฉันต้องการที่จะให้เขาเนี่ยปลอบฉันยังไงล่ะคะ สวัสดีพวกนาย ฉันกลับมาแล้วแหละ ขอบคุณนะที่ยืนรอฉันน่ะ ต้องขอโทษนะคะที่มาช้าหน่อยนะคะ พอดีว่าฉันเนี่ยไปทำอะไรที่มันสนุกมานะคะ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงไม่สังหารสามคนที่อยู่ในห้องน้ำนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยคอยปกป้องเรานะคะทุกคน เฮ้อก็ฉันน่ะนะ มันเป็นนางมารร้ายนี่นา ฉันน่ะใช้หน้าตาที่น่ารักนะคะบดบังความชั่วค่ะทุกคน อุ๊ยตายแล้ว รู้สึกว่าตอนนี้นะคะ ในโรงเรียนเนี่ยกำลังวุ่นวายเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นหรอคะ มอดในวันนี้นะคะ น่ารักไหมปอว่านะ มันแบบเอาใจคนที่แบบชอบคิตตี้นะ สมัยก่อนนะคะ ปอก็ค่อนข้างชอบคิตตี้มากๆเลยนะคะ ดูสิ น่ารักไหมคะทุกคน สำหรับมอดนี้นะคะ ปอเนี่ยขอให้ประมาณ แปด เต็ม สิบ นะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ให้กี่คะแนนก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกปอได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ปอจะมาเล่นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าอยากให้ปอทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยเด้อ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน